มาแล้วแล้วทุกคนเธอน้องมาแล้วแล้วนี่นะคะ
วันนี้
น้องก็มาเที่ยวจังหวัดสตูลก็ได้มาพักอยู่ที่นี่เลยค่ะไมอามี่ซีวิวหาดปากบาราตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูลมาถึงดึกแล้วแล้วก็ไม่ได้จองนะคะได้เป็นบ้านหลังใหญ่มานะคะซึ่งก็มีพี่พนักงานมาเซิร์ฟ
แล้ว ที่หา น้อง ก็เลย มาค่ะ
welcome drink ถึงห้องเลยนะคะหลังใหญ่ที่น้องนอนนะคะ
บ้าน
พักได้4คนขึ้นไปเลยนะซองชั้นแบบนี้พักก็คือแลดูสะอาดสะอาดมินิมอลมินิใจมากๆเลยนะคะบนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
เป็นนะคะ ที่ ค่ะ
จริงๆ ตอนเช้าว่าถ้าตื่นมาแล้วเปิดมานะชั้นบนก็จะเห็นวิวสระว่ายน้ำแล้วก็ทะเลสวยมากก้อนอำนวยความสะดวกก็คือครบครันนะคะ
อุป
แล้วก็ที่สำคัญมีนมในห้องก็คือสามารถหยิบกินได้ทุกชิ้นนะจ๊ะไม่คิดเพิ่มห้องน้ำเข้าแบบแม่เฮ้อแม่กว้างมาเป็นวิวกลางคืนนะคะ
ผม นี้ก็จะ
เดี๋ยวมาดูตอนเช้ากันจ้า
แ
แน่นอนค่ะว่าเราตื่นสายคาดหวังว่าจะได้เห็นวิวพระอาทิตย์ขึ้นจากช่องนี้ค่ะทุกคนค่ะนี่คือมื้อเช้าที่น้องเลือกไว้นะคะอร่อยทุกเมนูเลยค่ะเสร็จแล้วนะคะก่อนเช็คเอาท์นะคะ
และ กิน
เราก็เลยข้อยัดเดินด็อกเด็กด็อกเด็กไปข้อเก๊กซองสามทีถ่ายรูปฮิตนึงจริงอะค่ะเมื่อวานเรามาถึงตั้งแต่กลางวันก็คือได้รูปไปประมาณ
จริง
4,500 รูป แต่ว่าเรามาถึงดึกแล้ววันนี้ก็คือตื่นสายแค่เช็คเอาท์แล้วด้วยนะคะ
ไง ก็
ก็เลยข้อเก๊กซองสามทีเดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาพักไม่ล้าวทำคลิปรีวิวอะค่ะ
ที่
ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะคะ มาพักเองจ่ายเองจ้าที่ทำคือที่นี้สวยสะอาดแล้วก็บริการดีจริง
แม่
ๆ ค่ะใครมองหาที่พักที่ติดทะเลที่สตูลก็มาที่นี่ดูนะจ๊ะ